3 จุดที่ค้างคาใจของแฟน manchester united ในการตัดสินของผู้ตัดสินในเกมที่แมนยูเสมอกับเซาแธมป์ตัน0-0 วันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับ ก็คุยกันเหมือนเดิมนะครับ หลังเกมกับเรื่องราวประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นสำคัญในช่อง wowfootball นะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วย อยากจะเป็นสมาชิกกับครอบครัว wowfootball เพียงแค่เดือนละ 50 บาท ก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ รวมไปถึง ในช่วงท้ายคลิปครับ ใครอยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษนะครับ Real Fan Travel ตอนนี้มีโปรแกรมดีๆ 2 โปรแกรมนะครับ ก็รอติดตามกันได้นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นหลักๆนะครับ กับเรื่องราวของแมนยูกับเซาแธมป์ตันที่ผู้ตัดสินแอนโทนีเทเลอร์โดนวิจารณ์หนักมากในเกมนี้นะครับ วันนี้จะมามองในมุมผู้ตัดสินในฐานะคนที่ก็เรียกได้ว่าศึกษากฎฟุตบอลมาพอสมควร แล้วก็ได้รับการอบรมมาบ้างประปรายใช้คำนี้นะครับ มาแลกเปลี่ยนกันมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของกฎกติกาต่างๆนะครับ ก่อนเลยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าการตัดสินของผู้ตัดสินในแต่ละครั้งแต่ละทีเนี่ยมันใช้เขาเรียกว่าดุลยพินิจในการตัดสินนะครับ ดังนั้น เขาก็จะมีการ ยกเคสในการเรียนการสอนเนี่ยยกเคสแต่ละกรณีแต่ละกรณีมาให้ดูแล้วก็มาพิจารณาร่วมกันว่าการตัดสินแบบนี้ควรจะออกมาเป็นแบบไหน ก็แน่นอนละครับ พอเป็นดุลยพินิจเนี่ยหลายๆเคสที่มันเป็นเคสที่ก้ำกึ่งเคสที่ยากๆเขาก็จะมีการเสียงแตกนะครับ ผู้ตัดสินโอ้โหระดับไหนก็ตามเนี่ยก็จะมองเห็นไปคนละมุม แต่ทางฟีฟ่าเองหรือว่า IFAB เองก็จะพยายามค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ ตบ ค่อยๆ เอาเคสที่เป็นเคสตัวอย่างมาให้ดูว่าถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ มันจะเข้าข่ายของการฟาวล์ใบเหลืองใบแดงนะครับ ดังนั้นแต่ละเรื่องเขาก็จะมี เรียกว่าเป็น เคสตัวอย่างให้ดูมาก่อนอยู่แล้ว วันนี้ผมก็จะมายกประเด็นหลักๆของแมนยูมาพูดถึงกันนะครับ ซึ่งแน่นอนละครับประเด็นหลักที่หลายๆคนพูดถึงแล้วก็วิจารณ์กันเยอะที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นใบแดงของคาเซมิโร่นะครับ มีการหยิบยกหลายๆข้อมาเช่นคาเซมิโร่ไม่เคยโดนใบแดงมาก่อนเลยในการเล่น อยู่กับเรอัลมาดริดโอ้โหลาลีกานี่เป็นแชมป์มามากมายนะครับ แต่ว่ามาในพรีเมียร์ลีกเล่นในลีกของอังกฤษเนี่ยโดนไปแล้ว 2 ใบแดง ก็เป็นอะไรที่อาจจะเหมือนโยนบาปให้กับผู้ตัดสินในอังกฤษ ถามว่าการตัดสินของผู้ตัดสินในอังกฤษแตกต่างจากที่อื่นไหม ถ้าใครได้ติดตามฟุตบอลลีกดังๆ อย่าว่าแต่ในยุโรปเลยครับ ทุกที่ในโลกนี้ผู้ตัดสินจะโดนวิจารณ์เสมอนะครับ เพราะว่ามีทั้งฝ่ายที่ได้ผลประโยชน์ แล้วก็ฝ่ายที่เสียประโยชน์ แน่นอนละครับ ฝ่ายที่เสียประโยชน์ก็ต้องมีการวิจารณ์อยู่แล้วดังนั้นถ้าถามผมว่าผู้ตัดสินในอังกฤษแย่กว่าที่อื่น หรือว่ามาตรฐานแย่กว่าที่อื่นไหม ผมก็ไม่มองแบบนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าโอเคแหละ อาจจะมีการใช้ VAR ที่ผู้ตัดสินอังกฤษมีมาตรฐานอีกแบบหนึ่งในการเข้ามาแทรกแซงการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับที่อาจจะแตกต่างจากที่อื่นหน่อยก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับเริ่มจากเรื่องของคาเซมิโร่ก่อนกับจังหวะที่หลายๆคนมองว่าโดนใบแดงของคาเซมิโร่มันเหมาะสมมันสมควรหรือไม่แน่นอนครับภาพทุกคนเห็นอยู่แล้วนะครับอยากจะให้แยกการตัดสินของคาเซมิโร่เป็น2ช่วงแล้วก็เป็น2แบบในการพิจารณานะครับอย่างแรกการเข้าที่บอลของคาเซมิโร่ แล้วก็หลังจากที่ โดนบอลเสร็จปุ๊บแล้วก็ขาไปโดนใส่หน้าแข้งของผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตันแยกเป็น2อย่างนี้นะครับ ถ้าเรามองถึงเจตนาแน่นอนครับคาเซมิโร่ไม่ได้มีเจตนาในการจะเข้าไปทำร้ายหรือว่าเข้าไปเล่น ใส่ผู้เล่นของเซาท์แฮมป์ตันแต่เขามีเจตนาเล่นที่บอลอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนเคลียร์เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องที่คาเซมิโร่ไม่ได้เจตนามีการทำร้ายคู่แข่งแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับผู้ตัดสินคำว่าเจตนาหรือไม่เจตนาจะเอามาใช้ในการ ตัดสินเนี่ยก็ถามว่ามีส่วนไหมต้องบอกว่ามีส่วนไม่เยอะนะครับ ถ้าคุณไม่เจตนาแล้วคุณไปทำให้คู่ต่อสู้ได้รับบาดเจ็บตรงนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะโดนใบเหลืองหรือว่าโดนใบแดงได้ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณไม่เจตนาแล้วทุกอย่างมันจะเคลียร์ไม่โดนใบเหลืองไม่โดนใบแดงอันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดนะครับในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า คุณโดนฟุตบอลถามว่าถ้าคุณโดนฟุตบอลแล้วจังหวะต่อเนื่องไป โดนคู่ต่อสู้แล้วเป็นการเล่นรุนแรงตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีเหมือนกันผู้ตัดสินก็ไม่ดูแค่การโดนฟุตบอลเท่านั้นนะครับดูจังหวะของต่อเนื่องไปอีกว่าพอโดนบอลเสร็จแล้วปุ๊บมันมีการไปเหมือนเล่นรุนแรงหรือว่าเล่นอันตรายต่อคู่แข่งหรือเปล่า ดังนั้นจังหวะการเข้าของคาเซมิโร่ครับ โอเคแหละเขาไม่ได้มีเจตนาในการเล่นงานคู่ต่อสู้แต่ถามว่าเจตนาของคาเซมิโร่ในการเข้าที่บอลเนี่ยเป็นการเข้าที่รุนแรงไหม การตัดสินว่าการเข้าที่รุนแรงหรือไม่ ถ้าผู้ตัดสินในการเรียนเนี่ยเขาจะมีการยกเคสขึ้นมา ยกตัวอย่างให้ชัดเจนเลยครับว่าถ้าเป็นการกระโดดจากที่สูงสไลด์เข้าใส่คู่ต่อสู้และเป็นการเปิดปุ่มนี่ถือว่าเป็นการเล่นที่รุนแรงนะครับเป็นการเล่นที่ถ้าแบบไม่มีฟุตบอลกระโดดเสียบแล้วยิ่งกระโดดมาจากที่สูงแล้วเพิ่มแรงเขาใช้คำนี้นะครับการกระโดดจากที่สูงแล้วกดลงมาเนี่ยมันเป็นเหมือนการเพิ่มแรงดังนั้นตรงนี้ผู้ตัดสินจะซีเรียสเป็นพิเศษ ดังนั้นถามว่าถ้าลูกนี้ คาเซมิโร่ จะไม่โดนใบแดงมีความเป็นไปได้ครับถ้าในลักษณะเดียวกันนะครับถ้าคาเซมิโร่ไม่ได้กระโดดในการสไลด์ตัวลงไปถ้าคาเซมิโร่ยืนอยู่เฉยๆและแค่ยกขาขวางไว้ ขาของคาเซมิโร่ โดนบอลแล้วปลิ้นไปโดนหน้าแข้งของผู้เล่นเซาท์แฮมป์ตัน ผมก็เชื่อว่าผู้ตัดสินจะไม่มีการ เรียก VAR มาดูแล้วก็จะไม่มีการแจกใบแดงให้คาเซมิโร่แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับเมื่อคาเซมิโร่ เริ่มต้นเจตนาในการเข้าบอลเป็นการเข้าที่รุนแรง นี้ต้องมองตัวนี้ก่อนนะครับดังนั้นความแตกต่างมันอยู่แค่การเริ่มต้นการเข้าสกัดเท่านั้นของคาเซมิโร่ที่ทำให้จังหวะนี้คาเซมิโร่มีปัญหานะครับแต่หลังจากโดนบอลแล้วไปโดนคู่แข่งต่อเนื่องมันเป็นเรื่องเข้าใจได้แต่เขามาดูที่ต้นเหตุผลลัพธ์มันออกมาคือคุณเปิดปุ่มเข้าใส่คู่ต่อสู้แล้วต้นเหตุของคุณคือการเล่นที่รุนแรงด้วยการกระโดดแล้วเพิ่มแรงแล้วก็เปิดปุ่มเข้าแม้ว่าจะเข้าไปที่บอลก็จริงแต่สุดท้ายมันไปโดนคู่ต่อสู้ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คาเซมิโร่ก็ต้องใช้คำว่าโชคร้ายครับแล้วก็ถ้ามองในมุมกติกาของการ ศึกษามาแล้วก็การที่ผู้ตัดสินมีเคสศึกษาถึงการกระโดดเข้าสไลด์แบบนี้ เป็นการสุ่มเสี่ยงมากๆครับของคาเซมิโร่ที่โดนใบแดงนะครับอันนั้นก็อธิบายให้เข้าใจในมุมตรงนี้นะครับ ส่วนอีก2กรณีนะครับที่มีการพูดถึงแล้วก็วิจารณ์กันเยอะก็คงจะเป็นการลุ้นลูกโทษที่จุดโทษของแมนยูอีก2ครั้งนะครับจังหวะแรกก็คือจังหวะการเปิดบอลเข้ากลางมาแล้วก็บอลไปโดนแขนเบลล่าคอชับในจังหวะที่เขาเสียหลักล้มลงพอดีนะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจแล้วครับว่ากฎของฟุตบอลที่มีการเขียนออกมาชัดเจนเลยครับว่าแขนของผู้เล่นเกมรับถ้าจังหวะล้มหรือว่าจังหวะที่อยู่บนพื้นเนี่ยแขนที่ใช้ในการทรงตัว นั่นจะไม่ถือว่าเป็น จังหวะที่แฮนด์บอลนะครับเมื่อฟุตบอลมาโดนซึ่งตรงนี้มันเห็นชัดแหละว่าในจังหวะที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยแอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินก็เห็นเหตุการณ์อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ยังทำท่าให้ดูเลยว่ามันเป็นจังหวะที่แขนค้ำอยู่กับพื้นก็ถือว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะเคลียร์นะครับแต่ถ้าถามต่อเนื่องว่าถ้าแขนอยู่กับพื้นมีโอกาสเป็นจุดโทษได้ไหมต้องบอกว่าเป็นไปได้นะครับแม้ว่าแขนจะอยู่ในการทรงตัวหรือว่าจังหวะค้ำกับพื้นเนี่ยแต่ถ้าแขนมีการลากเข้าไปหาฟุตบอลแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับเช่นจังหวะคุณ นั่งอยู่บนพื้นแล้วบอลมาคุณเอาแขนกวาดไปโดนฟุตบอลแบบนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสียแฮนด์บอลเหมือนกันนะครับแต่ว่าในจังหวะของเบลล่าคอชอปจังหวะนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นการพยายามที่จะพอแขนลงพื้นบอลมาโดนแล้วสะบัดเหมือนจะสะบัดหลบด้วยซ้ำไปก็อันนี้ค่อนข้างที่จะเคลียร์กับกฎนะครับว่ามันไม่เป็นการแฮนด์บอลส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้แหละครับที่อยากจะต้องอธิบายต่อถึงการใช้ VAR ของพรีเมียร์ลีกกับลีกอื่นๆนะครับ พรีเมียร์ลีกเนี่ยจุดเริ่มต้นในการใช้ VAR พวกเขาพยายามอยู่ตลอดที่จะไม่ให้ VAR เข้ามาทำให้ฟุตบอลมันเสียอรรถรสมากเกินไปนัก ดังนั้น VAR ถ้าจะเข้ามาแทรกแซงคำตัดสินของผู้ตัดสินได้ ทุกอย่างมันต้องมีความชัดเจน ต้องมองเห็นแบบชัดๆว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่ผู้ตัดสินในสนามเห็นเนี่ยมันแบบผิดพลาดจริงๆ แล้วก็แตกต่างกันจริงๆนะครับ มาถึงจังหวะที่ ผู้เล่นอย่างมาคัสแรดฟอร์ดโดนผู้รักษาประตูสะกิดในกรอบเขตโทษ แล้วทำให้เจ้าตัวเสียหลักล้มทำให้แมนยูไม่ได้จุดโทษ จังหวะนี้ก็เข้าข่ายของพรีเมียร์ลีกที่พยายามจัดการกับ VAR นะครับ คือ มันเป็นการโดนจริง แต่ว่ามันเป็นการโดนที่ต้องใช้คำว่าบางมากๆนะครับ โอเคแหละ กฎมันไม่ได้มีต่อเนื่องว่าเฮ้ยถ้ามันโดนบาง หรือว่าโดนแบบ สะกิดนิดเดียว แล้วทำให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะ หรือว่าล้ม มันจะต้องเป็นการ เข้ามาแทรกแซงหรือเปล่า ตรงนี้กฎมันไม่ได้มีการขยายไปขนาดนั้น แต่เพียงแต่ว่ากฎก็คือว่าถ้ามันโดนเฉียดเฉียดโดนนิดเดียวโดนบางๆ อันเนี้ย VAR จะไม่เข้ามาแทรกแซงนะครับ ซึ่งมันเข้ากรณีกับลูกจังหวะของมาคัสแรดฟอร์ดที่ถามว่าโดนไหม มันโดนนิดเดียวแหละ แต่มาพอมันโดนนิดเดียวปุ๊บทำให้แรดฟอร์ดเสียจังหวะแล้วก็ขาขัดกัน มันก็เลยกลายเป็นเข้าข่ายที่ผู้ตัดสินมองว่าลูกนี้จะไม่เข้ามาแทรกแซง นั่นก็ทำให้ VAR ก็อยู่เฉยนะครับ ไม่เข้ามาแทรกแซงในจังหวะนี้นะคือ 3 เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลักๆนะครับในคู่ของ manchester united ที่เอามาอธิบายในมุมของผู้ตัดสินให้ทราบนะครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับ แล้วท้ายคลิปมี Real Fan Travel กับการไปชมฟุตบอลต่างประเทศที่อังกฤษกับ 2 ทริปดีๆนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกับ Real Fan Travel ด้วย วันนี้ผมวาว จารุวัฒน์ขอบคุณที่ตามและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
Real Fan Travel ครับขอเสนอทริปดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษในช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับ 4 คู่ใหญ่นะครับทริปแรกครับกับช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับใครอยากจะไปชมเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลรวมไปถึง manchester united กับเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่น่าสนใจมากๆนะครับกับ 2 เกมใหญ่ ขณะที่ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับอีก 2 เกมบิ๊กแมตช์ของปีศาจแดง manchester united นะครับอันนี้เนี่ยใครเป็นแฟนแมนยูห้ามพลาดเลยนะครับการไปโอลด์แทรฟฟอร์ดชมแมนยูเจอกับเชลซีรวมไปถึงการไปชมเกมระหว่างแมนยูบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมที่ลอนดอนนะครับถือว่าเป็นทริปที่สาวกปีศาจแดงต้องไม่พลาดครับอย่าลืมครับสนใจทริปไหนก็สามารถติดต่อได้ทาง Real Fan Travel นะครับเป็นทัวร์ฟุตบอลมืออาชีพสำหรับคนชอบดูฟุตบอลอย่างแท้จริงครับ